สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคย ถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วยังไงนะครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารหรือเรื่องราวดีๆที่ผมจะมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับ ข้อมูลที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆอาจจะเป็นหนึ่งในคนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของผม ยังไงผมก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ เปลี่ยนยางแค่สองเส้นต้องใส่ไว้ที่ล้อหน้าหรือล้อหลังถึงจะถูกต้อง โดยปกติแล้วนะครับ ร้านเปลี่ยนยางหรือศูนย์บริการจะแนะนำให้เจ้าของรถเปลี่ยนยางพร้อมกันทั้งสี่เส้นในเวลาเดียวกัน แต่หากไม่สะดวกเปลี่ยนยางพร้อมกันทุกเส้น เราสามารถเปลี่ยนยางเพียงสองเส้นก่อนได้หรือไม่ คำตอบคือได้นะครับ ไม่มีปัญหาแน่นอนครับ หากคุณไม่สะดวกที่จะเปลี่ยนยางพร้อมกันทั้งสี่เส้น สามารถเปลี่ยนเพียงสองเส้นก่อนได้ครับ โดยเลือกยางเดิมที่มีสภาพที่ดีที่สุดไว้สองเส้น และเปลี่ยนเส้นใหม่อีกสองเส้น พักสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ ถ้าอยากให้ระบบไฟในรถของเพื่อนๆนะครับ มีความเสถียรมากขึ้น รู้สึกได้ถึงเรื่องคอมแอร์ตัดน้อยลง อาการไฟกระชากลดลง เครื่องเดินเรียบ และรอบนิ่งขึ้น อย่าลืมสาย grounding ของผมนะครับ จะทำให้ระบบไฟนั้นกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง สนใจยังไงนะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ด้วย ยังไงผมก็ฝากด้วยนะครับ ข้อแนะนำเมื่อเปลี่ยนยางเพียงสองเส้นนะครับ ยางใหม่ทั้งสองเส้นนะครับ ควรมีขนาดเท่ากัน และเป็นยางประเภทเดียวกับยางเดิมที่ใช้อยู่ โดยจะต้องเปลี่ยนยางคู่ใหม่ที่ล้อหลังก่อนเสมอ เมื่อถึงเวลาสะดวกจึงค่อยเปลี่ยนยางคู่หน้า ยางเดิมภายหลังได้นะครับ แล้วเพราะอะไรต้องนำยางใหม่ไปไว้ข้างหลัง ผู้ผลิตยางรถยนต์ระดับโลกอย่างมิชลินนะครับ ระบุว่ายางใหม่มีการยึดเกาะถนนที่ดีกว่ายางเก่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งขณะใช้บนถนนเปียกหรือมีน้ำท่วมขัง ดังนั้นนะครับ การนำยางใหม่ไปไว้ยังล้อคู่หลัง จะช่วยลดโอกาสเกิดอาการท้ายปัดหรือ oversteer บนพื้นเปียกได้ดีกว่า เมื่อเทียบกับการติดตั้งยางใหม่ไว้ที่ล้อคู่หน้า แม้ว่าการติดตั้งยางในลักษณะนี้อาจขัดกับความรู้สึกของคนส่วนใหญ่ ที่เข้าใจว่าควรนำยางใหม่ไปไว้คู่หน้า เนื่องจากเป็นล้อที่มีการสึกหรอมากกว่านั่นเอง รู้แบบนี้แล้วนะครับ หากจำเป็นต้องเปลี่ยนยางเพียงสองเส้นจริงๆ ก็ควรติดตั้งยางเส้นใหม่อย่างถูกต้องด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างผมเรื่องราวในวันนี้หวังว่าคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยเหมือนเดิมครับถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเรามาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอขอบคุณที่ติดตามชมกันครับสวัสดีครับ